สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่น้ำตกวัง เอ้ย น้ำตกสาริกานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน อ้าวเขาอยู่ไหน น้ำเย็นมาก ดูสิคะทุกคนน้ำตก สวยมาก เย็นมากตอนนี้ ไปเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยไม่ใช่จะหนาวเหรอ
ระวังลื่นนะ
น้ำมันลื่นอ่ะ
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวัง
ต้องเดินระวังระวังนะคะ
เดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวมันจะมืน
<laughs> นู่นน้ำตกข้างบนสวยมากเลยนะ
โอ้ สวยอ่ะ
อยากขึ้นไปได้อีก
เดี๋ยวขอพักก่อน ดูหินดิ
นะ
ฮะ ใครเขามาตั้งไว้อ่ะหนูอยากตั้งหินแบบนั้นอ่ะ
ไปตั้งมาล่ะ
ตั้งหินได้ไหม
ไปดิ
แต่ว่า ไปตรงนี้ ไปเล่นตรงนี้แหละขอจะจองเล่นตรงนี้
<laughs> ใช่ไหมลงไปแช่เลย
อยากเล่นตรงนั้น
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดูวิวน้ำตกข้างบนกันนะคะ
ไป
ไป
เอามาเร็วดิ ใช่ไหม
โอ้เหนื่อยอ่ะ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว <laughs> สูงเลยนะ
โอ้
ใช่ไง
สวย ยังอีกนิดเดียว
น้ำตกสาริกาตรงนี้ไง โอ้โหอย่างสวย ไปไหนไปดูดิ ดูดิสวยไหมไปเดิน เป็นไง
สวยคุ้ม สวยมากเลยดู สวยมากดู เจ๊นะ สดชื่น โอ้ยทุกคนถ่ายรูปมาแล้วสวยมากวิวข้างหลังอ่ะ
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
เย็นสบายด้วยดูดิ
เย็น
วันนี้มาแดดก็ไม่มี
ใช่แดดไม่มี เย็นมากเย็นสบายมาก
น้ำตกข้างหลังวิวบรรยากาศครับ อืม
อ่ะอีก
ถ่ายเหรอ
แล้วเขาจะไป วันนี้นะก็คือคุ้มเนาะ แล้วก็ขึ้นมาคุ้มกับที่เหนื่อย เดินขึ้นบันไดมาก็ไม่ได้มากหรอกแต่เหนื่อย ก็ถือว่าคุ้มค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
บรรยากาศเย็นสบาย
บรรยากาศเย็นสบาย
สดชื่น
สดชื่น จะขอนั่งอยู่ตรงนี้สักพักนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รอติดตามต่อไปนะคะ ว่าจะไปไหนอีก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย